สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ มีเรื่องมาอัปเดตพูดคุยกันยามเช้านะฮะ ก็ต้องบอกว่าแอดมินนะครับ มีการเก็บโมเมนต์สุดประทับใจมาฝากนะฮะ ขอพูดแบบนี้แล้วกันเนาะ มันเป็นโมเมนต์ที่แอดมินคิดว่าถ้าใครที่เป็นแฟนตัวยงของเต้าลิสนะฮะ ใครที่เป็นสายตรงของน้องเนี่ย ได้อ่านแล้วต้องมีน้ำตาคลอกันบ้างแหละ แอดมินก็รู้สึกแบบ ท่วมท้นแล้วก็ตื้นตันมากๆเลยนะฮะขออนุญาตนะครับ หยิบยืมข้อความจาก Instagram ของน้องเลย น้องเป็นคนโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพกับมือน้องเองแน่นอนฮะ 100% เลย โดยข้อความนี้เนี่ยถูกโพสต์เอาไว้เมื่อคืนนะฮะ ซึ่งถ้าใครนอนเร็วเนี่ยก็อาจจะอดเห็นนะฮะ ก็มาดูตอนเช้าไม่เป็นไร น้องครับลงไว้ว่าเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตอ่านทุกประโยคของน้องเลยแล้วกันนะฮะ น้องบอกว่าขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมีให้หนูนะคะ เป็นเกียรติมากๆ เป็นรางวัลที่หนูเชื่อว่ามีคุณค่าทางใจ ทั้งสำหรับหนูและก็บลิงค์ด้วย นี่โอ้โหเป็นไงฮะ เป็นข้อความที่รู้สึกอ่านแล้วมันตื้นตันใจแบบว่า ประทับใจมากๆฮะ เหตุผลที่รู้สึกว่าทำไมมันถึงได้ทัชใจขนาดนี้ใช่ไหม ประโยคที่ว่าขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมีให้หนูนะคะ เป็นเกียรติมากๆ แอดมินบอกเลยว่าประโยคนี้เนี่ยคือมันทัชใจมากๆเลยนะครับ มากแบบมากจริงๆ แล้วยิ่งประโยคที่ต่อมาอีกกับคำว่าเป็นรางวัลที่หนูเชื่อว่ามีคุณค่าทางใจ ทั้งสำหรับหนูและก็กับบลิงค์โอ้โห เป็นแบบว่าช็อตแบบ2ช็อตเลยนะฮะ ต่อๆกันเลยอะ คือมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าต่อให้เราจะอยู่ห่างไกลกับน้องสักแค่ไหนใช่ไหม แต่ก็รู้สึกถึง connection รู้สึกถึงการแบบเชื่อมต่อกันนะ แม้ว่าเราจะแบบอยู่ไกลกันมากแบบคนละที่บนโลกใบนี้เลย แต่ว่ามันก็รู้สึกเชื่อมต่อได้จริงๆนะฮะ อันนี้เป็นแอดมินพูดต่อไม่ถูกเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อความที่อ่านแล้วมันทำให้ โอ้โห เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนคลับหลายๆคนนะฮะ รู้สึกเหมือนกันนะตอนนี้ที่ได้ฟังข้อความนี้นะฮะ แอดมินก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยกับรางวัลชิ้นนี้ของน้องนะฮะ นอกจากจะมีข้อความสุดซึ้งนะฮะที่ทำให้เราน้ำตาคลอไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีรูปสวยๆนะฮะของน้องมาให้ดูกันด้วย ก็เป็นรูปถือถ้วยนะฮะ ทั้งจูบถ้วยกันเลยทีเดียวนะฮะ แหมก็น่ารักสดใสมากๆนะฮะ เป็นลุคที่แบบว่าดูเท่สุดๆเลยนะฮะสำหรับแอดมิน แอดมินคิดว่าลุคนี้เท่มากๆเลยนะฮะ ก็ยืนถือถ้วยจูบถ้วยไปเลยฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ ต้องบอกว่าเป็นรูปที่ Impact มากๆ และอย่างนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นการสื่อสารโดยตรงนะฮะของน้องมาถึงแฟนๆอย่างพวกเรานี่แหละ นี่แหละความ Impact ความประทับใจนะฮะที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้มันเยี่ยมจริงๆนะฮะแอดมินก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเพิ่มเติมแล้วนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคงรู้สึกเหมือนกันหรือว่าใครที่ได้เข้าไปดูใน IG ของน้องแล้วอาจจะอ่านแล้วรู้สึกประทับใจไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเนาะก็ต้องบอกว่ามันเยี่ยมจริงๆนะฮะอ่ะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของแอดนะฮะก็อย่าลืมนะครับเข้าไปคอมเมนต์ดีอกดีใจกับน้องด้วยเพราะว่าเป็นรางวัลที่สำคัญมากๆนะฮะแล้วก็ไปกดจงกดใจให้น้องเนาะแล้วก็จะได้เป็นการกระตุ้นยอด engagement ให้กับน้องด้วยไปในตัวเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าได้ทุกอย่างเลย เช้านี้เจอกันประมาณนี้ฮะเป็นเช้าที่ สุดแสนจะปลื้มปิ่มนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ